โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ มีคำสองคำจะให้ชวนคิดกันนะคะ จนตอนแก่ กับคำว่าพร้อมก่อนแก่ ณ ขณะนี้คนไทยของเรามักจะเกิดปัญหาใหญ่ระดับชาติ ก็คือจนตอนแก่นะคะ การเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุของประเทศไทยในระยะยาวจะเป็นปัญหาที่ใหญ่หลวงมากนะคะ มาดูนิยามของคำว่าสังคมผู้สูงอายุกันก่อนนะคะ ตามหลักการสากลทางองค์การสหประชาชาติ เขาก็ระบุไว้ว่าประเทศใดที่มีประชากรอายุ 60 ปีขึ้นไป ในสัดส่วนเกิน10%ของประชากรทั้งประเทศ ก็ถือว่าประเทศนั้นได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ Aging Society และก็จะเป็นสังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบ สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ เมื่อสัดส่วนประชากรที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป เพิ่มขึ้นถึง20%เลยนะคะ Age Society มาดูที่ตัวเลขของประเทศไทยกันบ้างนะคะ เมื่อสิ้นปี 2558 ที่ผ่านมา จำนวนประชากรในประเทศไทยของเราอยู่ที่ 65,203,979 คน เป็นผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป 10,569,021 คน หรือคิดเป็นร้อยละ 16.2 ของประชากรทั้งหมด แสดงว่าตอนนี้ประเทศไทยของเราได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนะคะ และก็มีการคาดการณ์แนวโน้มว่าในปี 2564 ไทยของเราจะเข้าสู่สังคมสูงวัยแบบสมบูรณ์ โดยที่มีผู้ที่มีอายุมากกว่า 60 ปี เกิน 20% ของจำนวนประชากรทั้งหมด เมื่อฟังตัวเลขประชากรแล้ว ทำให้ปัจจุบันนี้จะเห็นว่าจำนวนคนวัยทำงาน เทียบเท่า 4 คนจะต้องเลี้ยงดูผู้สูงอายุ 1 คน และในอนาคตสัดส่วนนี้จะมีค่าลดลงเรื่อยๆ ก็เนื่องมาจากว่าจำนวนผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้น แต่จำนวนคนวัยทำงานกลับลดลงเป็นอย่างมาก ตัวเลขตัวนี้กำลังจะบอกกับเราว่า หากเราไม่มีการเตรียมการเกษียณอายุที่ดีพอแล้ว เราจะมีโอกาสประสบปัญหาอันใหญ่หลวง จนตอนแก่อย่างแน่นอน เพราะเราไม่อาจคาดหวังให้ลูกหลานมาเลี้ยงดูเราได้เหมือนในอดีตแล้วนะคะ เหตุเพราะว่าคนแต่งงานช้าลง และก็มีลูกน้อยลงด้วยเอง และสวัสดิการจากภาครัฐก็อาจจะไม่เพียงพออีกต่อไปด้วยนะคะ เมื่อคนสูงวัยมากขึ้น คนวัยทำงานน้อยลง และจัดเก็บภาษีได้น้อยลง งบประมาณก็จะไม่เพียงพอ และก็ไม่สามารถดูแลได้ไหวนะคะ นี่มาดูผลสำรวจนะคะ จากสำนักงานสถิติแห่งชาติในปี 2557 เขาก็บอกว่าแหล่งรายได้หลักในการดำรงชีวิตของผู้สูงอายุจะมาจากแหล่งแรกนะคะ เงินได้จากบุตร 36.7 แหล่งที่ 2 รายได้จากการทำงานของผู้สูงอายุเอง 33.9% แหล่งที่ 3 เบี้ยยังชีพจากราชการ 14.8% แหล่งที่ 4 เงินบำเหน็จบำนาญ 4.9% แหล่งที่ 5 เงินได้จากคู่สมรส 4.3% และแหล่งที่ 6 ดอกเบี้ยเงินออมและการขายสินทรัพย์ที่มีอยู่ 3.9% จากสถิติของสำนักงานสถิติแห่งชาติในปี 2557 ที่พูดถึงแหล่งรายได้ 6 แหล่งด้วยกัน จะเห็นได้ว่าผู้สูงอายุต้องพึ่งพิงรายได้จากคนอื่น สูงถึง 55.8% ส่วนนี้มาจากอะไรบ้างคะ มาจากลูก มาจากรัฐ มาจากคู่สมรส และก็มีการประมาณนะคะว่า 34% ยังต้องทำงานหารายได้เพื่อเลี้ยงตัวเองต่อไป จากข้อมูลนี้เราก็พอสรุปให้เห็นภาพ หากไม่มีลูกหลานและคู่สมรสดูแล และสวัสดิการของภาครัฐไม่เพียงพอ ผู้สูงอายุกว่า 90% จะไม่สามารถเกษียณอายุได้ และยังคงต้องทำงานต่อไป ในความเป็นจริงไม่มีใครหรอกที่จะวางแผนให้ตัวเองล้มเหลว แต่ที่ล้มเหลวเกิดขึ้นเพราะเราไม่ได้วางแผนต่างหาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ คนส่วนใหญ่ยังไม่ได้วางแผนเกษียณอายุกันซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ เหตุผลที่คนส่วนใหญ่ยังไม่คิดวางแผนเกษียณอายุ อาจจะมองว่าเป็นเรื่องไกลตัว หรืออาจจะมองว่ายังมีเวลาอีกตั้งนานกว่าจะเกษียณอายุ ก็เป็นเรื่องของการหวังพึ่งพิงสวัสดิการจากภาครัฐก็ส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้มาดูรายงาน Lifelong and Prosper Aging in Asia and Pacific ของธนาคารโลกนะคะ หรือ World Bank เขาก็ได้มีการสำรวจ เกี่ยวกับว่าคุณคิดว่าใครต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายหลังเกษียณอายุสำหรับผู้ที่เกษียณอายุแล้ว จากการสำรวจนะคะ เขาก็ได้พบว่าในประเทศที่พัฒนาแล้ว เกาหลีใต้ ไต้หวัน สิงคโปร์ เกินกว่าครึ่งหนึ่งนะคะ เขาก็จะตอบคำถามนี้ว่า คนที่ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายหลังเกษียณอายุ ไม่ใช่ใครอื่นเลยนะคะ ก็ตัวผู้เกษียณอายุเองนั่นเอง แต่ถ้าเราเอาคำถามนี้ไปถาม คุณคิดว่าใครต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายหลังเกษียณอายุสำหรับผู้ที่เกษียณอายุไปแล้ว กับประเทศที่กำลังพัฒนาด้วยคำถามนี้ จีน อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม รวมทั้งประเทศไทยด้วยนะคะ เกินกว่าครึ่งหนึ่งจะตอบว่าคนต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายหลังเกษียณอายุ ก็คือภาครัฐบาลค่ะ แสดงว่าคนส่วนใหญ่ยังหวังพึ่งพิงสวัสดิการจากรัฐจริงๆ เมื่อคิดแต่จะหวังพึ่งพิงคนอื่น ก็เลยทำให้ละเลยและไม่คิดที่จะวางแผนเกษียณอายุไว้แต่เนิ่นๆ นั่นคือคำตอบนะคะ แต่เราจะหวังพึ่งคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการพึ่งลูกหลาน คู่สมรส หรือการพึ่งสวัสดิการจากภาครัฐ คำตอบก็คือคงไม่ได้แล้วนะคะ เพราะสภาพสังคม เศรษฐกิจ และโครงสร้างประชากรได้เปลี่ยนไปจากอดีตมากเลยนะคะ เราไม่สามารถคาดหวังให้ใครมาดูแลเราหลังเกษียณอายุได้ คำตอบก็คือต้องเป็นตัวเราเองนะคะ ดังนั้นในขณะที่ประเทศกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย เราทุกคนนะคะ จะต้องตระหนักถึงการเตรียมพร้อม เพื่อที่จะสามารถใช้ชีวิตในวัยเกษียณให้ได้อย่างมีความสุข และที่สำคัญต้องไม่เป็นภาระของใครจนมากเกินไป จะพูดง่ายๆก็คือ เรื่องการวางแผนการเงินสำหรับวัยเกษียณ จึงเป็นเรื่องที่ต้องเริ่มต้นให้เร็วที่สุดนะคะ ใครเริ่มต้นเร็วก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ ไม่ใช่รอจนเวลาใกล้เกษียณแล้ว จึงมาวางแผน เพราะนั่นจะทำให้โอกาสที่จะจนตอนแก่มากกว่าพร้อมก่อนแก่นะคะ เรามาร่วมกันวางแผนการเงินตั้งแต่วันนี้กันเลยนะคะ ใครที่อายุยังน้อยมาวางแผนตอนนี้ก็อาจจะได้เปรียบสักนิดนึงนะคะ แต่ใครที่อาจจะมีอายุที่ละเลยมากไปสักนิดนึง เริ่มวางแผนตอนนี้ แม้อาจจะดูสายไปสักนิด แต่ก็ดีกว่าไม่เริ่มต้นอะไรเลยนะคะ เรามาวางแผนการเงินด้วยกันนะคะ เพื่อสุขภาพการเงินที่ดีของเราในอนาคต ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ